อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V ไฟ ค่ะ ระหว่างแคนแกนบูและเพลมูนนั่นเอง โดยที่จะเป็นไนโรสกับแฮร์รี่นะคะ มาเจอกันนั่นเองนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าของใหม่อย่าง บี บี ที เก้าเนี่ยเข้ามาอะไรจะเก่งกว่ากัน
ก็ทั้งสอง deck ก็ได้หน้า van ใหม่เนาะพี่ย่าเนาะ ได้ตัวที่
จะใส่การเล่นใหม่
ยืนใหม่ แกนบูนะครับจะคล้ายๆเดิมก็คือเล่นกับ drop zone เช่นเคย แต่ว่ามี wave เพิ่มนะครับ ส่วนเพลมูนนะครับจะเล่นกับการ์ดติดชื่อมาเกียดอนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น trick การเล่นที่แปลกใหม่ดี
เปลี่ยนสองใบค่ะ
<coughs> พี่ยศเลือกที่จะมือนี้ไม่เปลี่ยนแล้วกันครับ ก็มือดีใช้ได้เลย ชุบโอเคครับจะเป็นพี่ยศเริ่มก่อนครับผม สำหรับ vanguard ครับเป็น Happiness Collector ครับ
ผู้ตายที่ไม่ยอมตายกูนะ
เริ่มพี่ยศจบการหนึ่งใบ พี่ยศทำการ ride เป็นอืม ride เป็น Flying Pelican แล้วกันตัวเริ่มจบการหนึ่งใบครับแล้วก็จบกันเลย
จบการ์ดหนึ่งใบค่ะ ride ค่ะ เป็นผีน้อยทอมมี่ ก็เถอะอ่าไม่ใช่ อ่า ตัวเริ่มจั่วหนึ่งใบก็ควิกชิล
นี่ครับ
ควิกชิล skill เปิดห้าหาเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค
แล้วก็ทิ้งเลย
ครับผม อืม
แปดพันตีแวนค่ะ
เอ่อป้องกันด้วย ฮาม่าครับ ได้หนึ่ง
คีค่ะพลังแวนการ์ด
โอ้ย <coughs> สอง damage ครับฮาม่า แล้วก็เอลิออนครับอ่า skill ของ อ่าฮาน่าครับบอกว่าเมื่อถูกไทยช่องการ์ดจะนำมาเข้า soul ได้ครับซึ่ง
ผ่านเทิร์นเลยค่ะ
การเป็นก็ติดมากิดอกเช่นกันจำเป็นจบการ์ดหนึ่งใบครับ จะทำการ ride เป็นลูน่าเทคดากอนครับ อืม โจมตีใส่ vanguard เลยครับ
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คครับผมเป็น critical trigger ครับของทั้งหมดให้กับ vanguard
ที่พลังเวนไม่มีกดเอาคืน
ไปนะครับ ได้ครับเพื่อเอาคืนยังไงล่ะ
จวนหนึ่งใบ ไลท์ค่ะ นักดาบโจรสลัดโคลอมเบีย
คนละบาท
หนึ่งคาร์เตอร์บาร์
โคลัมเบียพิกเจอร์มาเป็นหนังเลย
ใช่ เป็นสตอมไรเดอร์โกดชิปแจ็คกาโรส
ครับผม skill คนลำบากนะครับเมื่อลงสนามสวัสดหนึ่งแล้วก็ นำการ์ดหนึ่งใบจากกองลง drop zone อ่าไม่เกินหนึ่งใบลง drop zone นะครับถ้าทำก็จะชุบ drop ได้หนึ่งใบ ไม่ใช่ทำสิแล้วก็จันจะมั่วเสร็จก็ชุบได้เลย เก่งมากนะครับการ์ดใบนี้
ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็น ซิงคัตลา
ครับเคเชเหมือนเดิมตัวเดิม
ทอมมี่แอนด์บราเธอร์
โอเคครับ
ทอมมี่แอนด์บราเธอร์
ครับให้เกสามได้ เอาขึ้นมือแล้วก็ทิ้งเลย
ใช่
โมเกสามดีมากนะสำหรับตัวนี้
ขาดดอกใบหนึ่งนี่ไง สองหมื่นสี่
เจ้าห้าใบอ๋อทอมมี่บอกห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่
สองหมื่นสี่พันอันนี้รับ damage เลยครับ damage check โอ้ไม่นะ
ตอมมี่ and brother ตายได้ตัวหนึ่ง
โอเคครับผม
โคลัมเบียพิกเจอร์โจมตีค่ะ
ให้หมื่นห้าครับ อืมอ่าหมื่นห้าครับ
ไม่มีค่ะ เป็นกรีดเฉด
รีเชด
หมื่นเจ็ดบวกห้าพันสองหมื่นสองตีเวียนค่ะ
สองหมื่นสอง หมื่นห้าครับ
ผ่านเพื่อนจ้า ยังไม่ตาย เพราะว่าไม่ใช่ในโล
ครับเส้นจบการ์ดหนึ่งใบ เพื่อต้องการ ride เป็นตัวของ Mask Magician Harry ครับ Imaginary Gift Accel หนึ่งนะครับผม
มากหน้า
R Harry นะครับ เมื่อลงสนามเลือกช่อง Accel หนึ่งช่องครับ ช่องนั้นจะกลายเป็น Stage Stage นะครับ ก็คือการเปิด Accel เพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ จะลงซ้ำที่เดิมนะครับ
สเลตูด
ใช่เป็น Stage
สเลตูด
การ์ดเทพครับการ์ดเทพ call ครับ เป็นตัวของแจ็คกลีน skill ของแจ็คกลีน
แจ็คกะลีน
counter blast หนึ่งครับเปิด top card เจ็ดใบ
ลาบูด ลาบูดไปถูกบูด แจ็คกะลีนไปเก่าภาควีภาคจี
อ่า เปิดเจ็ดครับ หยิบลอพิเจนป๊อปหรือว่าการ์ดติดชื่อมาเจดอไม่เกินสองใบที่ผลรวมกันนะ อ่า
แบบนี้ได้เลย
ก็ใช่ครับ
นี่อีกใบหนึ่งใบนี้ได้เลย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
<laughs> อุ้ยของลับออก
หยิบเป็นสองใบนี้ขึ้นขึ้นมือครับ จากนั้น <coughs> จะทำการถ้าหยิบสองใบนะครับ แสดงสองใบจะเอาหนึ่งใบเข้า soul ได้ มันเอาหนึ่งใบจากมือใช่ไหมนำการ์ดหนึ่งใบจากมือครับ
ใช่หนึ่งใบจากมือเข้าสู่
พี่โอ๊ตเอาเป็นขาดใครนะอ๋อขาดกระจกโอเคงั้นเอาน้องกระจกเข้า soul ไป ไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่ เอา กระจก อ่าอืมอืมทะเลาะกับตัวเอง อ่าน้องกระจกเข้า soul ไปครับ จากนั้นใช้ skill ของแฮร์รี่ครับ counter blast หนึ่ง
สองใบนะคะ
ใช่ครับ ทิ้งไว้หนึ่งใบ ทิ้งเป็นลูน่าเทคดากอนครับ call การ์ดจาก soul มาไม่เกินสองใบที่ชื่อมาเกดอครับ ก็จะ call เป็นตัวของ อืม น้องม้า แล้วก็ อันนี้ม้าลูน่าเทคม้า แล้วก็ตัวของ ตัวไอแดมครับ
อ่ะแสดงว่าไม่มีน้องนกสตาร์ป๊อปเมดิเชียนเลยแบบนั้น อีน้องพีเจียน
อืมตอนแรกว่าอยากจะลองจั่วดูนะแบบ Destiny Draw แต่ว่าไม่เอาดีกว่า อ่า ตัวตัวที่ call จาก skill ของแฮร์รี่จะบวกห้าพันครับ แล้วก็ skill ของ อ่าเพนิออนครับ บอกว่าลงจาก skill แฮร์รี่จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของ อ่ามิลเลอร์มาสเตอร์ครับ
ตอนเอ
ได้หงาย dam คืน
โอเคมันเลย
battle ครับผม เก้าพันโจมตีใส่ vanguard ครับ
อินเตอร์เซ็ป
หมื่นสามโจมตีใส่ vanguard ครับ
ห้าพัน
แฮร์รี่ครับหมื่นสอง vanguard ครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสี่สองได
twin drive ครับ first check โดเรียน second check ครับ ลูน่าเทคดากอน อันนี้สองหมื่นสาม vanguard ครับ จบเลยครับผม
มามาปิดเกมนี้กัน ก็เทิร์นจัวไล
โอ้ยพี่โอ๊ต
โปรเทควัน
ฟึดฟัดบ่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบายขออภัยด้วยนะครับ
อืม เอาตัวนี้ทำไม
รู้ว่าปิดพี่โอ๊ตได้อย่างนั้นเหรอ
พี่ว่ายืนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ฮะ
ยืนเอ้ยหมื่นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นภาคจีเหรอ
มาเรามาเริ่มกันแบบประหยัดที่สุดในการเล่น
โอ้ย
บวกห้าพันจากตัวเอง ตัวนี้ในรถสั่งให้บวกห้าพันค่ะตีแล้วตกดอก
intercept ครับ หมื่นเจ็ด
บ๊ายบาย ทอมมี่เอ็ดบาเทอร์ หนึ่งหมื่นแปด
ป้องกันหนึ่งหมื่นด้วยเพนิตอนครับ เพนิตอนครับเข้า soul
บ๊ายบาย ในรถโจมตี สกิลทำงานหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ ซูพิเรียคอ
โทสชิคครับ เทนในบวกหมื่นด้วย เป็นชิโอเค
จากนั้น สกิลค่ะ ของ ตัวแบนชีแล้วคือโซบัสโคลัมเบียพิกเจอร์
ระบาด
ตัวหนึ่งบวกพลังสี่พัน
อ่าอันนี้สองหมื่นสองเนาะ
ใช่
สองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดครับสองได้
อยู่ได้ค่ะสาม damage
โอ้ยอันนี้จะเข้าตัวแน่นอนนะใบเนี่ยเข้าตัวไปก่อน
สองไทยเหรอ
ใช่
งั้นพลังให้เรียกะละกัน
ใช่ครับ
อีพลังให้เรียกะ
โอ้ยแรงจังอ่ะ
แต่เธอก็ไม่ตายหรอกนะแล้วผีบวกอีกหมื่นห้า แล้วก็เวนบวกอีกห้าพันตัวนี้บวกอีกห้าพัน สิบเจ็ด
Perfect Guard ครับทิ้งลูน่าเทคดากอน
ยี่สิบสองโอ้ยยังไม่ได้นับพลังเลย
ไม่เป็นไร กาก่อน
ตายตายจั่วจากเรือผีผ่านเลย
ใช่ตายแล้วพี่โอ๊ตเนี่ยตายแล้วเทิร์นจั่วครับ ไม่นะ ใช้ skill ของแฮร์รี่ครับ counter blast หนึ่งทิ้งโดเรียนจากมือ พอออกมาได้สี่ใบครับอืม ฮานะ ลูน่าเทคครับ อืม แล้วก็ จบมา
มาแล้วน้องผิดจอดมาแล้วผิดผิดจอดผิดจอด
จากนั้นครับอ่าที่อ่าโซ่ที่คอบุคคลละห้าพันครับ ห้าพัน ห้าพัน อ่าห้าพันเป็นหมื่นไปเลยก็ได้แล้วก็ คอลัมน์นี้หนึ่งหมื่นนะครับ จะเป็นเท่านี้แล้วก็
นกอยู่ไหนนกอยู่ไหน
อ่า skill ของ คนนี้ หงายแดมคืนครับ skill ของลูน่าเทคซึ่งไม่เกิดอะไรเลยแล้วก็
ไม่มีให้ดูดค่ะ
skill ของเพนิตอนจั่วครับแล้วก็ skill ของพาม่าตัว van กับตัวพาม่าจะบวกคนละหมื่นครับ ชึบ พอหวังพี่โอ๊ตแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอย่าบอกแจ็คกะลีนเหรอ
จักรีน
ไม่เจอ
พัตวัฒน์หนึ่งเจอเปิดเจ็ด ความหวังพี่โอ๊ตอะ
โอ้ยใช้บาร์เทอร์นี้หมดเลยนะเนี่ย ไม่เจอ
ส่งไปนี่ครับขึ้นมือ
เอาแฮร์รี่มังกรหาย
มันหายครับมันหายจริงเลยแหละ นะครับ แล้วก็เอาพามาเข้าโซ่ครับ คอโดเรียน
โอเคจวดปืนเยอะนะเนี่ย
battle ครับอ่า สองหมื่นสองพันโจมตีใส่ vanguard ครับ
สองได้ค่ะ
วินอ่าเดี๋ยวนะ
เอ๊ะเหมือนจะสองเป็นสอง
หนึ่งสองเจ็ดได้หนึ่ง อันนี้ก็สองได้ twin drive ครับ
อืม
first check heal trigger heal ได้ครับ
ชี้
โยขอฮิวพาม่ามาก่อนเลยเฮ้ยไม่ฮิวมังกรดีกว่า เดี๋ยวหมดกองเดี๋ยวเหนื่อย พลังให้กับ vanguard เลยครับเพราะว่าไม่รีเสียแล้วขอคีย์สบายแล้วลูกเช็ค ไม่ชิงอ่ะ <coughs> อันนี้สองหมื่นสองหมื่นสอง vanguard ครับโดเรียน
หนึ่งห้าค่ะ
สองหมื่นเจ็ด vanguard ครับ
ข้างนี้เท่าไหร่เออข้างนี้เกิน
อันนี้สามเจ็ดครับ
งั้นข้างนี้ให้ heal trigger ค่ะ
อืมสามหมื่นเจ็ด vanguard ครับ โอเคครับจบ turn ใช้ skill ของโดเรียนครับ retire ตัวเองครับแล้วก็นำ rear guard ทั้งหมดเข้า soul ตอนนี้มี rear guard ห้าใบ
อุ้ยแต่ฐานะเขาเรียกมาใหม่เสกมาใหม่เขาทำ skill ต่อ
ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบต่อการ์ดสองใบที่อยู่เข้า soul ครับ
หยิบตาม
จะจั่วได้แค่สองครับแล้วก็หยิบการ์ดเกรดสามติดชื่อเทวทรจาก soul ขึ้นมือได้แต่ไม่มีครับเพราะฉะนั้นก็วางไว้งั้นนะครับ
ไม่มี
จบ turn ครับผม
เอ้ย ค่ะ
มาแล้ว
ไลท์ โพเทค ปัง
อุ้ย อะไรครับนี่
นับดอกก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกินละ
ปิดไม่ได้แพ้นะครับพี่ย่า
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งไป critical trigger เอาเจ้าใบนี้กลับใต้กองจากนั้นเลือกเกรดอะไรก็ได้เพราะ drop เกินสิบ superior call ลงช่อง rear guard
มาเลยสกาวดากอนใช่ไหม <laughs> จะสเกลหรือตัวอื่นดีนะ น้องพี่นั่งลุ้นว่าจะโดนตัวอะไรนะ
ตัวนี้มันตีไม่เข้า งั้นต้องทำแบบนี้
โคลัมบะ
หนึ่ง counter blast ค่ะของโคลัมบะ
หาของโลก อยากได้อะไรโอ้ ในดอกมีดาบไหมเนี่ย ไม่มีดาบอ๋อมีใบหนึ่ง
<laughs>
กดชิปโอเคครับ
skill ของดาบ คอลัมน์นี้ เอาไป bye bye
เออโมขีสักใบนั่นแหละยิ้มยอด
อันนี้พี่ก็จะต้องตุย
อันนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นสี่บวกห้าพันจากในรถสองหมื่นเก้า
หนึ่ง damage ครับไม่ป้องกัน heal trigger
อยู่ไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ครับสมมติว่ามันการ
ตัวหนึ่ง หกสิบห้า บวกหมื่นยี่สิบห้า
ขอห้าพันสินะ ให้หนึ่งหมื่นเลยแล้วก็เข้า soul ไป
ไปหมด แบนตี บวกหมื่นด้วยใช้ skill ขอล่ามนี้ครับ skill เรือผีไม่ใช่ในมิดตัดหนึ่ง
ขอหลุมหนึ่งใบได้ vanguard สองหมื่นสองพัน ป้องกันด้วยสองหมื่นครับสามสี่หมื่นสองพันสองได้ครับ
เอาวินได้ วัดเช็ค เอาละ ตะเก้าแมว
ไม่เอาไม่เอาแวนหน่อยเหรอ
แต่กันเช็คไม่มี ยี่สิบสี่บวกห้าพันเป็นสองหมื่นเก้า
การ์ดหมื่นเป็นสามหมื่นสอง
ตัวหนึ่ง นับดอก ปล่อยไหมล่ะสองที
ปล่อยมีมืออยู่สองใบ
ห้า
ปล่อย
สิบทรมานก่อนนับก่อนสิบห้าสิบเจ็ดสามสี่สี่สิบสี่ห้าสิบสี่บวกสองห้าหมื่นหก
ปล่อยครับ
บวกอีกห้าพันห้าหกหมื่น
แฮร์รี่
ห้าหมื่นหกหกหมื่นหนึ่ง
คีพลังแวนห้า damage แล้ว
ผ่านเลย
เอย่ามีมือกี่ใบครับ
ฉันก็ไม่ตายหรอกนะ
มันก็ไม่แน่หรอกนะกี่ใบอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ
เป็นจั่วครับ ride เป็นเดี๋ยวนะ ride เหรอวะเออ ride เป็นแฮร์รี่ครับ Accel วันซึ่งจะแปะที่เดิมครับ ใช้ skill ของแฮร์รี่เลย counter blast หนึ่งครับทิ้งมือหนึ่งใบ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่โอเค ทิ้งมือหนึ่งใบครับทิ้งแฮร์รี่จากนั้นทำการ call มาเกดอ ชื่อแตกต่างกันไม่เกินสี่ใบครับ อ่า ไม่ใช่นายมามาให้หมด มาให้หมดเออให้หมด call มาครับทั้งสี่ใบ skill ครับ
ไม่นะ
ของกระจกไงแดม skill ฮาม่าครับบวกหมื่น
ไม่นะ
แล้วก็บวกหมื่นให้กับ vanguard กลายเป็นทอรัมนี้จะเป็นสองหมื่นแล้วก็ vanguard บวกหนึ่งหมื่นครับ จากนั้น skill ของเพนิตันครับจัวแล้วก็ skill ของลูน่าเทคครับนำไนมิสไปใต้กอง
ใต้กองกับเข้าโซ
เฮ้ยเข้า soul สิ ใต้กองมาอีกตัวหนึ่งนั่นนั่นคนละ deck
ใต้กองมูราค่ะ
ชิง
นก
คอนกครับ
มีอยู่แล้วเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดมันก็มาเก็บการ์ดมาเกดอนหนึ่งใบจาก drop zone เข้า soul ครับเก็บเป็นเพนิตัน battle ครับผมไปเลย เอ่อนกสองหมื่นเก้าครับ ใช้ skill หลังจบ battle ครับ counter blast หนึ่งนำขึ้นมือ ทำการ superior call ตัวของ ลอริเจียนดากอนจากในกองหรือจาก soul หรือจาก deck ได้หนึ่งใบไปเลย
อะไรเราดิเจียนนะก่อน
เอ้ยลอริเจียนอะไรวะสตาร์ลี่ป๊อปดากอนเป็นป๊อป
ไพทอนป๊อป
จากนั้น skill ของน้องเกรดสี่ครับลงสนามได้ Accel เพิ่มหนึ่งใบครับ ซึ่ง Accel ก็จะลง stage เอาละตอนนี้ตัวมันจะตีขึ้นสามหมื่นละ แล้วมันจะบวกห้าพัน มันจะบวกห้าพันต่อมาเกดอที่ชื่อต่างกันในสนามครับ ซึ่งมันจะบวกไปแล้วสองหมื่น แล้วก็ถ้าเวลาตีเกินสี่หมื่นจะห้าม พี จี ยังไงล่ะ vanguard โจมตีครับสองหมื่นสองพัน เดี๋ยวนะคอลัมน์นี้บวกหมื่นด้วยสิ
เทมือสองสองใจ
สองได้สินะ twin ได้ครับ คีย์สองคือ first check second check heal trigger
เชียว
heal ได้ ส่งผลทั้งหมดให้กับลูนาเทคดากอนครับกลายเป็นลูนาเทคจะบวกสองหมื่นเนาะเพราะว่าแฮร์รี่ให้ให้หมื่นด้วย สามหมื่นเจ็ดพัน vanguard ครับ
สามหมื่นเจ็ดสามอันนี้สามสอง สี่สิบสองค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน vanguard ครับ
สามเจ็ด โปรเทค ทิ้งมือหนึ่ง
<laughs> พี่ยากมีดาบในทบในดอกกี่ใบอ่ะ
สองใบจ้า
อีงั้นเราก็ มีในกระบวนไหมนะ เราจะทำให้เราเจ็บได้น้อยที่สุดนะครับ
ไม่ต้องห่วงวันนี้กับโอนนะได้เจอแน่นอน
<laughs> งั้นพี่โอ๊ตจะขอจบ turn ไว้เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าไม่อยากให้ dam แล้ว เดี๋ยวจะแพ้เอา เพราะตอนนี้มีสี่ damage ลุ้นได้ครับ
เทิร์นจัวหนึ่ง ใช้ skill ของ Dancing Cutlass
ถ้าโมโดนในกระโบนี่กรี๊ดเลยนะ <laughs> เออโอเค แก่ dam ด้วยแก่ dam ด้วย <coughs> อุ้ย โอ้นึกว่าจะเลสลาดไปเลย โมห้าครับ มีไหม มีโบนไหม
นี่ไง
อ้า
normal หมดเลยด้วย
โอ้โห แล้วมีโบนด้วย ไม่นะ
กลับไปใต้กองจันลูกจ๋า
ทิ้งมาหนึ่งด้วยนะจ๊ะ ทิ้ง protect เลยนะครับ จะได้ call drop zone หนึ่งใบ โดยที่ไม่สนเรื่องเกรด พออะไรก็ได้
ปิดเกมให้พี่โอ๊ตแล้วแหละด้วยสกูดากอน
ไม่หรอกมันอาจจะยังรอดอยู่มั้ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตีตัดข้างก่อนเลย
intercept พามาเข้า soul
โอเค
เอางั้นตีใครจะได้เซฟอีกข้างเอาตีตัวนี้งั้นเซฟคนนี้
ตีตัวนี้ โอเคตาย นับก่อน ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบสองหมื่นห้าห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลยเหรอ
ใช่มียี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นสองบวกห้าพันหกหมื่นเจ็ด
โอเค งั้น no guard เลยครับ damage check ไม่มี trigger ครับ
ตาย แวนตี้หนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ จบกันแค่นี้แหละ
heal trigger ไปว่าเหลือกี่ใบกันนะ ซึ่งยังวางฮิวอยู่จะถือว่ายังหวังมีหวังหรือไม่ ฮิวเหลือใบเดียวเท่านั้น
ได้แค่นี้เลยนะโซบลัสหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง
ถ้าน้ำแรงมากต้อง
สองหมื่นสอง
หวังได้ heal trigger เหรออืมอ่ะป้องกันครับเป็นสามหมื่นเจ็ดพันสองได้ครับ
ต่อ trigger
ที่
พลัง rear guard จั่วหนึ่ง
อามาจะเข้า soul ครับ
เอาละ ตีนี่บอกสี่พันด้วย
ขอ heal trigger แล้วนะ
แล้วก็บวกห้าพัน
ใบสุดท้ายได้ของฉัน damage check ครับ
บวกห้าพัน บวกพลังก่อน
อยากนับพลังก่อนไหมก่อนที่จะ damage check
ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าใบอยู่ดีเพราะว่าชุบ
ห้าหมื่นอ่าโอเค
ห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าแปดหมื่นเก้าบวกห้าพัน เก้าหมื่นสี่
damage คิดเดียวนะครับ
ใช่
heal trigger ใบสุดท้าย damage check
บ๊ายบาย
ไม่มี trigger ครับไม่สามารถป้องกันได้
ค่ะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่างเพลมูนและแกนบูก็เป็นแกนบูชนะไป
ไม่นะ
สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะวันนี้พี่โอ๊ตกับพี่ย่าก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย